โอ้ที่หน้ามีความเทียบเท่ากับกฎหมายเพื่อครับ ลัคนาเคยพูดให้แม่ฟังว่า กฎหมายที่มันเกิดขึ้นมีการยื่นยติแปรยติ นะ แล้วก็มีการ เอ่อใส่ลงมติ และใส่ตรอง ยื่นเสนอ มีการลงปรมาภิไธยประกาศใช้ แต่กฎหมายดังกล่าวนั้นสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ตามวาระนะ แต่กฎที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสนั้น ไม่มีใครสามารถแก้ไขได้โอ้เขาสุดยอดดิแม่ สุดยอด แสดงว่าศีลห้านี้ถ้าหากว่าชาวโลกเราทั้งหมดยึดมั่นถือมั่นเคร่งครัดในศีลห้าเด็ดแม่ กฎหมายทุกฉบับ ไม่ต้องมามาต้องประกาศใช้ อันนี้ถูกต้องไงแกไม่ต้องประกาศใช้เลยศักดิ์สิทธิ์นั่น เขาอยู่ที่ไหนอะแม่ เออในลัคนามานี้เถอะลูกไอ้ลัคนา มานี้ลูก อ้าว นี่ เจ้าชายกายสินใช่ลูก เจ้าชาย แต่หน้าตาร่างกายผมเป็นแบบนี้ คนดำๆอ่ะยัดแม่มแดงตา ใช่ดีกาไม่ต้มไป ฮ่าฮ่า เนื้อคู่กันแล้ว ก็ก้องไม่แคล้วเป็นไปได้ เพราะเตยทำบุญร่วมไว้ตักบาตรร่วมกันสร้างโบสถ์ไว้มาจากก่อนอ่ะอย่ายาวที่ ฮ่าฮ่า ฮ่าไม่ได้เนี่ยก็คู่กรรมกันก็ได้คู่กรรมเพื่อแก ถ้าบุพเพสันนิวาสบางคนอยู่คนละทิศละทางกันบางทีกันมาพบกันจนได้ เห็นไหมฮันคือบุพเพสันนิวาส แต่คู่สร้างคู่สมนี่หมายถึงว่าได้กันแล้วช่วยสร้างบ้านสร้างต้านาสร้างตัวคู่จ้างคู่ชมและคู่กรรมคู่กรรมนี้รบกันนี้ตายอย่างอยู่กันมัน อยู่เพื่ออยู่เป็ดเป็ดอยู่ปี้ปี้อยู่มาในแก้วตองอยู่มา <laughs> วันนี้ อันนี้ก็คู่กรรมกันใช่ไหม ไม่ก็นี่กันไม่พ้นคู่กรรมกันแต่คู่นี้ก็เจ้าว่าบุพเพสันนิวาส ใช่ มันอย่างแต่แก้วพูดก็ถูกนะ เจ้าชายคะบุพเพสันนิวาส แต่ลักษณะหน้าตาของผลแบบไม่เกี่ยว ลัคนานั้น ตัดสินใจหนีพ่อหนีแม่มาอยู่กับเด็ดแม่นะ ฮันนั่นลูกท่านนั้นทุกคนต้อย อาจารย์นี่จัดการ ลงอาคมนะเสกและก็โทษรังเดี๋ยวนี้ ต้อยมาลูก ค่ะ โอ้พระอาจารย์โอมัน พระแสนเวท พระอาจารย์โนมานบาทแสนเวทมนต์วิเศษดีนักเป็นนักหนา ต้องกาตาสามจบกรบสามกลางและตอดร่างกูมาลาเฮ้ยกูมาลี โอตอดร่างกูมาลากูมาลี หลวงพ่อเออลูก ร่างนี้ต่อไปนี้จะไม่มีชีวิต เจ้าหนังประนมมือครับหลวงพ่อ ทำสมาธิลูก ละละตึง เสด็จพ่อเสด็จแม่ ไว้กำเนิด ลูกกาเทวดากาเทวดา นะ ลูกกาเทวดากาเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวร กรรมไหนที่เคยสร้าง ก็อโหสิกรรม กรรมที่เคยสร้างขออโหสิกรรม ฮันนะลูก เพราะฉะนั้น มโนกรรมสาม มโนกรรมสาม วจีกรรมสี่วจีกรรมสี่ แต่ว่าทอมมันกรรมยี่สิบอ๋ออย่ามัวตะ ไอ้ไรไม่รู้ ช่วยลาก่อนแต่ว่ากรรมทอมแปลงอีตายสี่สิบอย่าทุกวัน ฉันขอภาวนา เทพเทโวเทวาเทวดาเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ให้ร่างกายของกายสิทธิ์ อย่าเป็นลักษณะ พูดจาส่งเสียงอัปลักษณ์อย่างนี้เลย เด็ดแม่จ๋า ลูกก็ภาวนา อ่านั่งทำสมาธิลูกนะ ครับหลวงพ่อ เพื่อนเพลอลูกหลวงพ่อครับ ไม่รู้สึกอะไรเลย เปิดเผยมั่งน้องยาดิษ รู้สึกว่าคนลุก ใช่ได้แล้วก็ลุกแล้วก็ลุกแล้ว กูตัวเดียว พอว่าว่ารอแล้วกูช่วยเล่นเลยอะ มันโตแต่นะ โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย กายสิทธิ์ โอ้ยอยากโอ้กายสิทธิ์อ่าอ่า อ่ กายสินออกมาโลก อ๋อ กายสิทธิ์กายศีลนั้นลูกกายคิดจะอากายสินลูกของแม่ สวรรค์บันดาล อ๋อนี่ดุจสวรรค์บันดาล อาจารย์นะ ปราตานา สุดยอดเลยแก ร้อยร้อย <laughs> และดุจสวรรค์บันดาลน้องนาประทานอายนะน้องนา ทองควายวิปริต ไม่ผิดไป พระใจกายาพระเจ้าใจกายสิทธิ์กายสิ้น ใจตะวิลเหมือนเกิด ปีบาว กำเนิดใบ อ่อนนี้พระนางเจ้าราชุติจะดีใจตละนู เออพระนางเออ เข้าไปท่วมทอดมากอดลูกยา ดีใจในลาวบ่าว เต้าครั้งนี้ ปลาจนนี้ ปลื้มปิตินักหนา แม่รักเจ้าแม่รักเท้าชีวา ไม่ได้เปรียบ มาเตียบเตรียมตัน ได้ก็จูบได้หลอมลูบแบบนี้นะนุ้ยนะ เหมือนแม่ได้ตาน รถอานสวรรค์ แม่รักเจ้า รักเท้าชีวัน ดุจสวรรค์บันดาล ประทานพร ลักขณา ข้ามาไกลๆนะหน่อยนะ แม่ซ้อนไอ ควางนาลอน นิมนต์พระคุณเจ้า เข้าพักก่อน ท่านฤาษีไหวพร อำนวยใจ ลูกของแม่ ที่แต่น่ารัก บุญนัก แม่รักยิ่งใหญ่ แม่จะพาเจ้าหนุ่ย นำเข้าราชัย ตอนนี้ไป ให้ครองหวัง ลักขณา กายสิทธิ์ และกับน้องยา ป้าตามหลัง กำเก่าที่เขาว่าแกว่า มานั่งว่าไงกวาง และนั่งคืนนี้ ให้มีโชคชัย โอกาสนี้ โชคดีนะพี่น้องวรพจน์เธียรทอง ครับพี่น้อง หน่อยเอ้ย สิบสองนาฬิกาพอดี นี่นาฬิกาไทย ขอบอกขอบใจ มิตรไม่ที่มา ในคืนนี้ โชคดีนะพี่น้องวรพจน์เธียรทอง ต้องไหว จากสีชน ตาซาลา นั่งมาดนำมา อย่าน้อยใจ จากผนัง มานั่งเต็มหมด ควังนั่งพด กล่าวปลาใส จากปัตตาลุงปีเลียม เรายังเรียมด้วยใจ มีไรรักกัน เหมือนสัญญา ไอ้เกลือปวนมันซ้ำนวลทอง กับวรพจน์ เกี่ยวข้องกันนักหนา เป็นในเกลือเสมอรัก มานานจ้า เมื่อมานาก่อนที่ ไอ้เกลือ ไม่เป็นไร ท่านกรรมการ ท่านให้คะแนน ที่ดีแสนไม่โอคานาน้อย พี่เลี้ยมพี่เลี้ยมเออ ไอ้พี่เตรียมใจนะพี่นะ นั่งวิเชียน ที่เวียนเข้ามา นั่งเชียนก็ไม่ใจ เป็นคนปัตตาลุงแต่ ที่จืบดูแน่ หัวใจเลยนะ นั่งวิเชียน ได้เวียนเข้ามา แต่ว่าลานตันยาหน่อยใจ กับกูไม่โยเคยลานว่าแกตองนะ แต่คืนนี้วรพจน์ เอ่ยบทปราศรัย สิบสองนาฬิกา เวลาป้านไป นึกไรได้นั้น เหมือนปันระนา ขอบคุณ นั่งน้องน้อง ที่มาคืนนี้ ตั้งนั่งรุ่นปี มามองหา นั่งลูกลูก ผูกพันมันสัญญา และทำนองจังว่า แล้วป่าไป นั่งไรดีตีเด็ด จำเอาไว้นะลูกนะ ตั้งยิ่งตั้งใจ ก็ได้ปลาใจ อ๋อนูนั่งปัด ปัดน้อยนั่งปัดทิศนั่งยัดนุย ไม่ใจคุยร้อยเลือใจ เป็นนั่ง ไม่ใจไว แต่ใจดี นั่งปัดนั่งปัด ตั้งนั่งไกลกว่า ประกาศสิทธิ์อยู่น้อย นั่งไกลกว่าประกาศสิทธิ์ นั่งบัณฑิต นักศึกษา เรียนอยู่ราชภัฏ ก็ได้มา อยู่ที่สงขลา มาเชียร์กัน นั่งอัญมณีต้องเออเป็นเกลือก้องลูกสาว ได้ส่งเทปมาก้าวแข่งกัน แต่ว่าตกรอบ ไม่ได้มากัน เพราะนั่งลงนี้ พอมันมีน้ำใจ พอมันเอาเทป ที่ไปอัดที่กรุงเทพ มาไงก็ตรวจ เมื่อกรรมการสำรวจไม่เข้าไหน เอาที่เทปที่ออก ทีวีไทย เรื่องในกล้องนั่ง ที่นิดไม่ปฏิดปะตอ อ๋อตั้งนั่งอา คืนนี้มันมาเป่าปีไอ้อาเออ นั่งอามันมาเป่าปี ไอ้นั่งลงนี่เป็นลูก ควังปลูกรักษา วันที่ยี่สิบ เสียงว่า ก็จัด ให้มีรายการ ที่ ปัตตาลุงปะลุงลุง ขอบคุณพี่น้องที่มามองนั่ง โดยใจว่าง อย่างรุ่ง อ๋อขอบคุณพี่น้องอย่าเด้อ ที่มาจากจูงออกไงเพื่อนคู่งและทุกเส้น ชั่วนิด นิรันดร ออกไงทุกท่าน ชั่วนิดนิรันดร ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเลยครับที่มาเชียร์หนังตะลุงในคืนนี้ครับครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์พี่น้องครับ